ทุกคนพี่ไปเจอคอมเมนต์หนึ่งไว้ที่เล่าเกี่ยวกับประวัติเรื่องราวของกวางปีศาจตัวนี้ในแบบ ninety-nine Nights in the Forest มันดูน่าสนใจมากเลย พี่ก็เลยว่าจะมาเล่าให้ฟังกัน ก่อนไปดูใครที่อยากได้ผลแพงๆหรือสัตว์เลี้ยงดีๆเนี่ยก็ไปจัดได้ที่ MaAt Shop เลยนะลิงก์อยู่หน้าโปร บางคนเนี่ยอาจจะบอกว่ากวางปีศาจเนี่ยเกิดจากการทดลองที่ผิดพลาดของนักวิทยาศาสตร์ที่จับกวางจริงๆมาทดลองจนมันกลายเป็นเวนดิโก้แต่บางคนก็บอกว่าเรื่องมันเกิดมาจากเหตุการณ์เครื่องบินตกผู้ที่รอดชีวิตเนี่ยก็จะมีเด็กสี่คนและแม่ของเด็กอีกหนึ่งคน หลังจากเอาชีวิตรอดผ่านไปหนึ่งวันแม่ของเด็กๆก็ได้จากไป และก็ถูกเหล่านักวิทยาศาสตร์นำเอาร่างของแม่เด็กๆมาทำการทดลอง จนเขาก็ได้ฟื้นมาและกลายเป็นเวนดิโก้หรือว่ากวางปีศาจนั่นเอง จากนั้นเธอจึงได้อาละวาดและวิ่งหนีออกจากแลบมาเพื่อออกตามหาลูกๆของเธอทั้ง สี่ คน แล้วจับซ่อนไว้ตามห้องต่างๆ เหมือนที่เราได้เห็นกันในเกม เพื่อที่จะได้ปกป้องลูกๆของเธอจากภัยอันตราย ส่วนพวกกลุ่มนักวิทยาศาสตร์เนี่ยพวกเขาก็ได้กลายเป็นลัทธิบูชากวางก็ไม่รู้ทำไมถึงเป็นนะนะนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมกวางถึงได้โจมตีเราที่เป็นผู้เล่นในเกมเพราะเธอกลัวว่าเราจะมาทำลายลูกๆของเธอนั่นเอง ดังนั้นในช่วงสุดท้ายของเกมเราจึงจะได้เห็นกวางที่ยื่นมือออกมาจ้องมองดูเด็กๆ ด้วยสายตาอันอบอุ่น หลังจากเธอได้เห็นว่าเด็กๆปลอดภัยแล้วเธอจึงได้เดินหนีออกและได้หายไปตลอดกาลก็เป็นยังไงบ้างกับประวัตินี้ ไม่รู้ว่าเป็นของผู้พัฒนาเกมที่แต่งขึ้นมาเองหรือเปล่า หรือว่าแฟนเกมแต่งขึ้นมาก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็เป็นเนื้อเรื่องที่ดูอบอุ่นมากเลยเนาะ เพราะฉะนั้นก็ฝากกดใจและกดติดตามกันให้ด้วยนะ